รอบ Battle ในรุ่นของปั้มสายรถเหล็กครับ รอบ Battle ในรุ่นของปั๊มรถบ้านปั้มสายครับ รถเหล็ก หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดหก โอ้ย น็อตหลับไฟครับ
แท็กเอนะครับจะเป็นหมายเลขสามหนึ่งศูนย์นะครับทางด้านแท็กเอนะครับ
ดูครับคู่นี้ใครจะเข้าไปชิงอันดับหนึ่งนะครับ
นะครับเอ็มคันครับ นะครับ แท็กเอหมายเลขสี่หนึ่งสองเจอกับซอยเจ็ดครับ
โอ้ยน้ำมัน
เจ็ดครับ วิ่งผ่านเข้าเส้นไปเลยครับ
ไปเข้าไปชิง
แบบนี้ไม่อนุญาตให้วิ่งครับ
วิ่งผ่านเข้าเส้น
อันตรายครับผ่านเข้ารอบเลยครับหมดไฟแล้วผ่านเข้ารอบครับหมดไฟ